ลักษณะที่ดีของหมูกรอบต้องมีสีเหลืองทองสม่ำเสมอ ไม่ไหม้เกรียม ส่วนของหนังต้องมีเนื้อสัมผัสกรอบฟู ไม่เหนียว ส่วนของเนื้อต้องนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง ไม่มีรสขมจากรอยไหม้ที่เกิดจากการทอด หรือกลิ่นหืนจากน้ำมันที่ใช้ในการทอด
เนื้อหมูสามชั้น คือส่วนของท้องหมู ซึ่งมีชั้นหนัง เนื้อ และไขมัน สลับกันอยู่อย่างเห็นได้ชัด โดยจะมีส่วนของหนังที่หนา เพื่อให้ได้รสสัมผัสที่กรอบ แต่ไม่แข็งกระด้างจนเกินไป และมีชั้นเนื้อและไขมันสลับกันหลาย ๆ ชั้น โดยที่ชั้นเนื้อจะต้องไร้พังผืด ชั้นไขมันต้องไม่เยอะหรือหนาจนเกินไป เพื่อให้ได้รสสัมผัสที่ดีและไม่มันเลี่ยน
การวิเคราะห์เนื้อสัมผัสของหมูกรอบ ใช้การทดสอบเชิงวัตถุวิสัย โดยใช้เครื่องมือวัด และใช้การประเมินด้วยประสาทสัมผัส ซึ่งใช้คนหรือเรียกว่าผู้ชิมเป็นผู้ประเมิน การทดสอบเนื้อสัมผัสทางวัตถุวิสัย โดยใช้เครื่องมือวัด Texture Analyzer การทดสอบแรงกด เป็นการทดสอบการตอบสนองของวัตถุเมื่อมีแรงกดมากระทำ การทดสอบแรงกดเป็นวิธีใช้ในการวิเคราะห์เนื้อสัมผัสของอาหาร โดยการใช้แรงกดหรือแรงอัดในแนวตรง ทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนรูปร่าง ความสูง หรือความยาวหดสั้น เข้าตามทิศทางที่มีแรงมากระทำ
การทดสอบเนื้อสัมผัสทางวัตถุวิสัย โดยใช้เครื่องมือวัด Texture Analyzer เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ วิธีวิเคราะห์ด้วยเครื่อง Texture Analyzer เนี่ย สามารถกำหนดเงื่อนไขในการวิเคราะห์ ทำให้ได้ผลการวิเคราะห์ที่แม่นยำ สามารถนำค่าที่ทดสอบไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติได้ และสามารถควบคุมผลิตภัณฑ์อาหารให้เหมือนกันในทุกล็อตของการผลิตค่ะ ใช้การทดสอบแรงกด Compression Test เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ เป็นวิธีทดสอบที่นิยมใช้ทดสอบอาหารหลายชนิด เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ ซึ่งเป็นการวัดค่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โดยค่าที่ได้จะแสดงความแข็ง ความแน่น และความเหนียวของชิ้นอาหารค่ะ
การทดสอบการตัดหรือการเฉือน ในการทดสอบอาจใช้หัววัดแบบใบมีดเดี่ยวหรือใบมีดชุด ตัดผ่านตัวอย่างภายใต้สภาวะที่กำหนดแรงสูงสุด และพื้นที่ใต้กราฟของแรง
ใช้การทดสอบการตัด Cutting Test เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ เป็นวิธีที่นิยมใช้กับเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟของแรงและระยะทาง จะแสดงเนื้อสัมผัสด้านความแข็ง ความนุ่มของเนื้อ และความเหนียวค่ะ
สอง ประเมินด้วยประสาทสัมผัส เป็นการทดสอบแบบใช้คนในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพของอาหาร โดยแยกเป็น ทดสอบแยกความแตกต่าง ทดสอบการยอมรับความชอบหรือการยอมรับ ทดสอบเชิงพรรณนา
การประเมินด้วยประสาทสัมผัส Sensory Evaluation เป็นการทดสอบแบบใช้คนในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพอาหาร เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ การประเมินด้วยประสาทสัมผัสเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของผู้ชิม ได้แก่ การมอง การฟัง การดม การชิม และการสัมผัสค่ะ ซึ่งจะทำให้ทราบถึงความชอบของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นๆ โดยสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปปรับใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาเพื่อให้ผลิตภัณฑ์อาหาร มีคุณภาพตามที่ผู้บริโภคต้องการค่ะ ทดสอบแยกความแตกต่าง Discriminative Test เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ เพื่อบ่งบอกความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ตัวอย่างกับตัวอย่างควบคุม เพื่อเปรียบเทียบหลายตัวอย่างและเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของคุณลักษณะผลิตภัณฑ์ด้านต่างๆ เช่น ลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ และลักษณะโดยรวมค่ะ ทดสอบการยอมรับความชอบหรือการยอมรับ Affective Test หรือ Hedonic Test เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ เป็นการทดสอบเชิงปริมาณที่จะประเมินผลของการทดสอบจากความชอบของผู้บริโภคทั่วไป ที่เป็นผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายจำนวนมาก โดยจะบอกแค่ว่าชอบหรือไม่ชอบผลิตภัณฑ์อาหารชนิดนั้นๆค่ะ ทดสอบเชิงพรรณนา Descriptive Test เหตุผลที่เลือกใช้ในการวิเคราะห์คือ ทดสอบเพื่อศึกษาอายุการเก็บรักษา และมีประโยชน์ในการช่วยให้เข้าใจคุณภาพทางประสาทสัมผัสของผลิตภัณฑ์ โดยจะใช้ผู้ทดสอบที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีค่ะ